พาไปเที่ยวมุกดาหารพูไปบ่
อืม
มามันสิบอกลากูนี่บ่เว้าดี
อ๋อ
เช่นเข้าโรงพยาบาลมุกเลย
หกโมงหมดละโอ้แต่เช้าอีดีสานี่เนาะเอาไปก็แต่หกโมงมาส่งสี่โมงแรง
เมารถเอ่อคิดว่าถือบุญมา
เออโอเคเบิ่งขอโทษนะขอโทษนะหน้าจนระยะยางคือคนมาเล่านี่กินนี่
โอ้ ลงมาแต่รถสมอล่มเนาะ
มาเท่ว่ะ
ผู้นี้นักขโมว่าไม่โต
อย่างบ่ได้เลย
โดย
เออ
อุ้มไว้อยู่ในรถจ้ะ
อุ้มไว้อยู่
โอ้
ตาเราจนบวมเนาะ
ตัวเมารถพู
แบบเพิ่นบ่เคยขี่จักเทื่อบ่
ตั้งตั้งอยากไปบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าแบบใด
ยินเว้าแล้วก็ตั้งอยากไป แต่เช้าก็ไปทำบุญ
อืม
บ่อันผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
ทำบุญหาพ่อหาแม่
ผู้นี้ก็อยากไป
เออแล้วก็
ว่าบ่เคยไปเด้เนาะ
ลูกเตี้ยเนี่ยก็ถือไปเป็นหมูลูกปลา
เจ้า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 เอ
เออเป็นหมู่
แล้วก็เงินเพิ่นเว้าว่าไปลิ้นน้ำแล้วก็อยากไปลิ้นน้ำพาเดียวไป
อ
ไปฮอดแล้วก็ลิ้นแหละ
อืม
ลอยน้ำล่องๆบ่
ร้อยแหละ
อ่า
ของคนบ่เคยไปอยากจะเทืองเงินแล้วก็อยากไปแหล้ว
เจ้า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 
ตอนดินก็ว่าม่วนได้เนาะ
มวนแหล้ว
มาขึ้นรถแล้วโย่
บาทนี่ขึ้นรถมากลาก
เมารถที่
เออเมารถเลย
อันถ้าไปสัมวัดมหาโชคนี่บ่ได้เมาบ่
บอกไม่ได้เมา
บ่เมาอันนี้มันไกลเด้เนาะ
บัดมหาโศกกับบริไกลใกล้เนาะ
นี่มันไก่
เออมันบ่ไกลปานใดอันอยู่ใกล้ๆนี้อันนี้
อืม โดย อันนี้ก็ถือว่าเลยไปไกลก็ได้เมารถ
เออ อ้วกจะเทื่อนะสองเทื่อมีตู้เด้
อ๋อ
อืม
ไม่รู้น้องปลาได้ล่ะไม่รู้อ้วกจะเทื่อ
อ๋อ หากแต่เบิ่งซึมๆเนาะ
เทียน
อ่า
ทางจากเมื่อวานนี่ร้ายอันนี้ลงปลาเนาะ
เออหากแต่ซึม
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
หลังจากว่าได้ทำบุญเนาะ
ๆเออ
น้อง
เกิดเหตุตลอดบอกได้ยังเนาะ
สูตรมาบุญ
กินข้าวกินน้ำมาแล้วเนาะกินแล้วเนาะ
เออ
ยังบ่กินข้าวแรงแม่นะยังบ่แรงเด้อ
เอ้า
อืม
เออจะก็ว่าถือกี่ดอกเราบ่ได้กินข้าวแลง
อืมข้าวเที่ยงกินแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้มันก็เลยเที่ยงแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
เอาว่าถือเอ้า
เป็นเพลียเพิ่นนั่งรถหลาย
เออ
อากาศมันร้อนน้ำอีกเด้เนาะ
เพลียเพลีย
ไปว่าบื้นนะว่าสิพาไป
เอาใส่หัวแล้วบัดนี้ ใส่หัวแล้ว
สิพาไปเที่ยวมุกดาหารพูไปบ่
อืม
มามันสิบอกลากูนี่บ่เว้าดี
อ่า
เช่นเข้าโรงพยาบาลมุกเลยคันไปฮอดบ่
ยัดใส่น้ำเกลืออยู่เนาะ
เออ
ยันได้ใส่น้ำเกลืออยู่คำว่า
เอาเอามาเกี้ยงให้น้องเตี้ยเพิ่นยำน้ำแน่พอชื่นปาก
เอาไป
อืมกินผสมน้ำหักถ้ามียาดมแน่
อย่าลมบ่
น้องมีอารมณ์บ่เดี๋ยวอารมณ์กินกัน
ลาบ่ดมเอาให้
อืม
อืม
เออแล้วเพิ่นมีอยู่
ได้ได้ใครอยู่ดอกลงจากรถได้ได้ที่มันกำลัง
เลย
เดียวกับมันก็
อืมอืม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็คืน
คอยได้
คือ
เนาะ
เดี๋ยวก็คืน
ว่าแหละน้องเพิ่นกับแพ้กินเอเนาะ
ไม่ตู้ธรรมดาอยู่บ่เจ้าบ่ได้ห้างบ่ได้หยังบ่
อืม อืม
ตู้เก่งนะตู้เนาะ
อืมเจ้าเจ้าเจ้าได้โทรศัพท์ใหม่พร้อมบ่หรือแนวใด iPhone บ่อ้าโธ่เอาหั่นเด้ Apple หั่นเด้
ใส่ถุงอยู่ติ
โอ้
เออธงมันได้ซื้อบ่
โดย
ธงสาวอันเจ้านำมาให้มื้อนั้นบ่แม่นบ่คนละอันบ่
อืม ถุงสแก้วมันน่ะสีเขียวอ่ะถุงเขียวแล้วว่าบ่
คนละอัน ธงสีขาว
เพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้บ่แม่ตุ
สีขาวบ่อืม
ถุงมาแต่ไสไส
ของลูกหลานนี่เด้
โอ
อืมถุงเก่า
้
ไป
ที่เพิ่นเคยซื้อมาแตะกี้พุ่นบ่อืม
ได้ยังได้ไปมั้ยนี่
ได้แต่อิหยังจะเป็นเส้นๆเนี่ยมันยังอะนะโอ้มังเงาะ
โอ้ มองเนาะคือว่าดำแท้น่ะเบิ่งนู้บ่ดี
คือใช้รถ Fortuner มาอยู่คือกระเรียแท้
ค่อยเราเกลียว่าเป็นพลอยอันยาสูบยาสีไปพุ่นนะ
ขายแนวนี้บ่ เพิ่นขายแนวนี้บ่แม่นบ่
โลเท่าไรอันนี้มิตุ
สามสิบห้า
โลสามสิบห้าเอากุ้ยเว้ย
อากุย แก้มึงดูหานะ
แกบังดูค่ะข่อยเดียวตะกี้ข่อยเกี่ยวพลอยได้ไอ้นั่น
ลองกินมั้งอะบ่ดิ
ฮะ
พลอยอัน
ลองกินมั้งอะ
เกี่ยวพลอยยาสูบนั่นตะกี้
โอ้เน่าแล้ว
เน่าโอ
ชื่อมันนี่บ่ว่าดอกเฮ้ย
้ ตายเราแพ้พี่น้องเลย
อืม
ซื้อมาโลสามสิบห้าแกะเบิ่งมันเน่าซ้ำเนาะ
ซื้อเองบ่
เน่าแล้วนี่คนชื่อให้
อ
โอื
มเพิ่นซื้อ
้
ก็ดอก
ให้
อืม
สู่ชีวิตแห้งเลยเงาะเราก็ได้
แม่
อ่า
เกิดเหตุไม่คาดคิดว่าดีกะ
ฮอนรถ
อืม
มันอากาศร้อนพ่อมาแหละพี่น้องไงเนาะ
อืม
โอเคโอเคโอเค
แปลว่า
โดยโดย
มันอากาศร้อนอะหยังมันก็เน่าไว
อืม
อืมถึงสิอยู่ในห้องแอร์ก็เน่าเป็นได้เนาะอากาศร้อนแฮงให้บ่
ไปบ่ล่ะพ่อละบ่บัดนี้ โดย
โดยพอแล้วคือสิลาบแล้วเนาะนางเนาะเคล็ดแล้วบาดนี้ โอ้สิลาบแล้วบาดนี้
เป็นคนเป็นคนเมารถง่าย
แม่น
แต่ผู้นี้สินักโปนะบ่าวเบิ่งที่นี่เอ่
ลงแต่รถเชเลย
อ เย็บเชลเย็บเชลเย็บเชลมา
อืม อ่าคำว่าสิคำว่าเหิงกว่านี้แน่ลงแต่รถยันล่มเลยเมื่อกี้นี่ใครแต่ว่าเริ่มเซ
ไป พากันไปแต่จังโมงอะ
ประมาณ
ไปวัดก่อนบ่
หกโมง
ไปทำบุญอยู่วัดเนาะ
หกโมงหมดละโอ้แต่เช้าอีดีสานี่เนาะเอาไปก็แต่หกโมงมาส่งสี่โมงแรง
ทางหลายกิโลเติบเนาะ
ก็แต่เราทันได้ออกไปเฮือน
อ๋อ ก็แต่เฮายังอยู่บ้านพุ่นเนาะ
แม่น
กิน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 ส่งกันอืมโอเค
อืมอืมอืม
แม่น
โอเคเมื่อวานนี่ก็คือเห็นไปบ่แม่นบ่เมื่อวานนี่บ่ได้ไปบ่เอ้าคือเห็นไปไปวัดแล้ววะ
เมื่อวานนี่ไปแล้วว่าคือว่าเพิ่นเอาเฮมาส่งคือบ่เห็นเนาะ
เอ
ไปกินข้าวไปกิน
ตลาด
อ
ข้าวอยู่นี่นะตลาดดงเห็น
อืม อ
โอเคโอเคื
มโดยโดย
แต่อันบ่าวเตียงนัดนัดเจ้าว่าเพิ่นสิเอาเสามาส่งเจ้าจะลืมบ่หรือว่าแนวใดนะหรือว่าลืม
ลืม คิดอยากไปหลายก็เลยลืม เออคิดอยากไปจนลืมอืม
เออก็บ่เป็นหยังดอกไปเปิดหูเปิดตาเนาะอ่าอ่าไป
โดย ว่าเพิ่นก็บ่เคยไปออก
ต่างไปเที่ยวไปทำบุญสุนทานให้ได้ได้ซะ
อื
อ่า
ม
อ่าอ่าอ่า
บ่เคยออกไป
มาแล้ว
ก็ได้เห็นแล้วก็ดีแล้ว
ข้างนอก
เงาได้บ่เนี่ย เงาเลย
แต่ฉันเหงาจนสิล่มตอนเราลงรถกี่นี่
ข้าแม่ครัวบ่ทันน่ะคือสิล่มเลยนะกินนี่เนาะเนาะแม่นบ่น้องเตี้ยเพิ่นน่ะ
เกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้วเนาะ
เกิดเหตุบ่คาดคิด
กับน้องปลา
น้องปลาเกือบจะเป็นลม
น้องปลาเกือบเป็นลม
หน้ามาจนซีด
อืม
เอออันนั้นก็เป็นเรื่องบ่คาดคิดอีก
เอานี่เลย
เอาเลยเลยเออจักสูตรไผนี่เนาะจักสูตรไผตัวนี้เนาะ
อ่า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 
อืม เออ นี่บ่อ่านะพี่น้องเลยโดย
ถามเบิดแล้วบ่
อ่า
ไปเที่ยวมัดทั้งไหนถามแล้วบ่
ไปฮอดสวนน้ำสุรินทร์บ่ได้ฮอดหิมโขงเนาะ
เพิ่นไปฮอด
สุรินทร์
สวนน้ำสุรินทร์
เนี่ยนะสุรินทร์สุกเนาะ
ไปจักหม่องมานี่
สุรินทร์ก็แม่นแหละ
คิดว่าจังหวัดสุรินทร์จะดัก
คือว่า บ่แม่น
ไปจักหม่องนะ
เออก็ไปปิ้งไก่เชโนบ่แต่ว่าเห็นนี่แม่นบ่ไปไปกินปิ้งไก่เชโนหันกินข้าวก็
แซ่บบ่ล่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปสวนน้ำสุรินทร์หัน ก็ไปเปิดหูเปิดตาก็อ่าก็เป็นเป็นครั้งแรกเด้
เนี่ย มาทางนี้ก็ หลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะมา
อื ม
มาถ่าน้องเพิ่นเนาะ
มาถ่าน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดยแล้วน้องเพิ่นก็มาแบบเมารถเมาล่างบ่ได้สนใจอย่างเด้อกิน
มารถมาลาง
บัดนี้
หมักชม
บ่ได้สนใจ
บัดนี้
แก้เมา
หยังเลย
คือว่า
อย่างเดียว
ใส่เบ็ดปลาหมอมาได้บัดนี้เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ววันนี้
โอ้ยมา
ใส่แว่นปลา
อ่า
แล้วบ่บัดนี้
มาแล้ว
มาแล้วเนาะที่ว่ามาถ่าน้องเพิ่นว่าสิบ่มาแล้ว
อ่า
เลย
เป็นได้ล่ะเห็นมาลงมาจากรถ มาหลายกว่าเก่าเป็นไง
ใช่แล้วนะ
เที่ยงเบิดเบิดเท่าไรมา
เสียงดังบ่
อืม
ไปรถกินบ่ได้
แรกเนาะ
เมารถเด้
ให้รถกินบ่ได้มันเมา
กินแล้วอยากห้าง
มันไม่กินบ่มันเป็นหยังมันเป็นหยังฮะ
กินแล้วอยากห้าง
โอเคโอเค
กินยังแหละ
อืมกินกินหยังแม่
บ่มันก็เมารถได้จังมันอยากกินส้มอันนี้บ่หยังว่า
อืม
บ่แม่นหยังดอก
เขาหากินสมๆในแบบช่วงเลยเนาะ
อืม อืม
แบบช่วงปากช่วงหยังแน่
เลยโอ้
อืมโห
บ่ผู้เฮ้ยเฮาสิเอาน้ำมาพรมได้ผู้
ทำไงโห
เอามามามาโฮมมามาโฮมมาโฮม
มาพรมมาพรมมาพรม
เอาน้ำมาห่ม
พรมแม่น่ะ
สบายดีสบายดี
โดยโดย
สบายดีเด้อสบายด
สบายดี
ี
โดยอืมโห
เลย
แม่นคนลูกป่าคนเก่าอยู่บ่คือหน้าลามคำเขียนแท้
เออโห
เออคุณว่าเขาเมียเจ้าพูดโอ้ยน้องเตี้ย
น้องเตี้ยสินะกลัวน้องป้าอย่างนั้นบ่วะ
เปลี่ยนยังอีหล่ะเมื่อกี้นี่นะลงรถคือคือแช่ใช่แช่ขวาเว้นไปลักกินเหล้ากินเบียร์มาบอก
ป้าก็สู้ให้มาบ่จัก
ฮะ
ให้บอก
น้องเตี้ยบอกว่าขณะขี่รถไถเราก็ยังเมา
เสิร์นจะขี่รถแบบนั้นบ่
ดู
เลย
มันยังรถเมารถไถบ่
รถมินจักบ่
เมา
ไอ้ล่ะเอาน้ำมากินน้ำก่อน
เออเอาน้ำให้เพิ่นนะทั้ง
อืม อืมอืม
ให้แม่น้ำเย็นก่อนพอเอากับโบอยากถามนายเนาะพอไปถามเป็นบินอยู่เมารถ
แม่น แม่นแม่น
เลย
เป็นบินอยู่
ยังชิมดึมชิมดีอยู่เนาะ
ไอ้ล่ะ
ถ้าจะดอกน้องป้าเพิ่น
เอากินน้ำก่อนหรอก
อืม
ยังกินได้อยู่เนาะแต่
เลย
แม่น
เอ่อคือว่าบ่ปานใดเนาะคือมารถมาล่างนี่ข่อยเมานี่กินยังบ่ได้เลยแล้วข่อย
เลย
บ่
เออ
มาเหล่าเลยจ้ะ
มาดอกนี่ให้กระเทกเนาะ
นอนอย่างเดียว
มาอย่างเดียว
ฮะ
โดย
เป็นอย่างมากขึ้นอ่ะเชจี้เมารถเอ่อคิดว่าถือบุญวัดละลาย
คิดว่า
เท่เลยเททำบุญมา
มาผ่าเอื้อยได้ดิ
คิดว่านักบุญนะติเออ
อาจากวัด
ไปจังหวัดบ้านเดียว
ไปวัดเดียวเด้อ เมื่อยบ่กลับเป็นไข่เอ้ยตีก้นรถบ่นี่
ไปอีกว่านี่มื้อนี่
ตีซื้อบ่ยันเจ็บหรอกเขายันเข็มลายกว่าเราอะเบิ่งนี่
นั่นแหละคอยสิตรงคือรถนั่นแหละ
เอาเอาเคอ่าเอาไปหาหมอให้อ่าเพิ่นแทงก้นนู่นเนาะ
เออ
แม่น
คนคนบ่คนย่านเข็มบัดนี้เอ้า
ว่าอากาศมันร้อน
อ่า
เอาเอาบาดนี้เว่าเรื่องเข็มหันหน้านี้แล้ว
เออ
หน้านี่ได้สิเป็นบัตรได้เบิ่งช่วงนี้
บาดนี้
แม่อากาศมันร้อน
อืม
มันลินน้ำ
ข่อยก็เป็นไข้ได้ตอนนี้
เล่นน้ำน้ำบ่
โอ
โอ้
้
หาสิเศร้าไข่ไม่ดินน้ำอีกได้
ย พอเดียวดิ พอเดียวแลนลงวังเลิก
โอ้
โอ้
เป็นอะไรบาด
ไปเล่นน้ำบ่โอ
เล่นลงบัง้เลิกเลย
ถ้าเป็นไข่มาอย่าไปโทษชุบเอื้อยอีกได้นี่
อ่า
หาสิเช่าไข่ใส่น้ำกรดน้ำเกลือแล้ว
หากะคือว่าหากะปดน้ำเกลือบางสองมื้อนี่บ่
เพราะว่าน้องเพิ่นหากะไข้ทวารนี่เนาะ
อืม
อืมลงน้ำอีกแล้ว
ว่านี่ซื่นตะวันอยู่
อากาศร้อนเล่นน้ำ
โอ้ไล่แล้วบ่ปลาบัดนี้ทั้งนั้นนะ
ได้แล้ว มาแล้วบัดนี้
มาแล้ว
เรามาครั้งแรกที่เรา
ตกปลาแม่ได้บ่ได้เมาบ่แม่
อืม
เราไม่ได้เมา
แต่ว่ามีแต่น้องเตี้ย
น้องเตี้ยนี่สิแฮงกว่า
จักรอบเตี้ยจักรอบเจ้าละหักแตกสอง
ไป นาเตี้ยนะ มอนตะขาไปผูก
เจ้าได้จัก
หมอ
สองรอบ
รอบเจ้า บ่ได้อ้วกไม่วิ่นหัว
อืม
ไปใช้ฮอดใช้นางคนนี้นะหึ
ไปกินปิ้งไก่มันก็ออกเบิดแล้วนี่เนาะ
ออกหมด
อ่า
ไปกินปิ้งกอกปิ้งไก่อาหารแซ่บๆแน่นนะเนาะ
โดย
โอ้ยกินอิ่มท้องอิ่มใส่ว่าขึ้นรถเอาออกจนเบิดบาทนี่
สิได้เด้เนาะ
เออ
สิได้พอแล้ว
สิหลายผมบ่พอมาฝากว่ายาวเลย
เนาะคือว่าฮ้องว่าผางไอ้ในจักโต
บ่เฮียเฮียว่าเดียว
ขอน้ำเปิ้นก็ได้ดอกจักกันปิ้งมือผางไอ้ยาวนี่นะเนาะ
บ่ บ่ บ่ยาวก็ว่าตลกแฮง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
เลยเลย
อเนาะ
เป็นยังบัดนี้เอ้า
เออเอาเอาเป็นยังนางสมัครแล้วบ่เอา
เอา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 พี่น้องเกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้ว
เอ้า
เป็นไง
เออ
ว่าหมดเกี้ย
สมัครมาเกี้ยงไงสมัครมาเกี้ยงอันสาบุญว่าว่ามาผากว่ายาวบ่
โดย
เออ
แม่เราบ่เป็นหยัง
โดยโดยโดย
บ่น้องเตี้ยนี่เราเมาสิเมาแฮงเรากินบ่ค่อยได้
อืม
อืม
แม่น
น้องเตี้ยนี่บ่
เธอเวียนหัวแห้งบ่
แบบนี้เด้นี่เมาเมากะบุยบุยไปสิเด้เอ็ดน่ะยิ้มไหมเนี่ย
คนสไตล์นี่ดิ
อ่า
แล้วสไตล์นี่เด้เนี่ย
สไตล์แบบ
สไตล์แบบนิ่งๆ
เออนิ่ง
แม่น
อ้าวทั้งพ่อเป็นห่วงบ่กินข้าวข้าวกินน้ำ
โดยโทรหาก็คือว่าบ่รับบ่
ๆว่าเพิ่นว่าย่านนานมาติ
บ่รับแล้วบ่ได้เอาโทรศัพท์ไป
บ่ได้ไปบ่
อะโก้ย
โอ โทรศัพท์อยู่บ้านสั่งพ่อนั่นแหละสันเนาะ
คือบ่เอาไปโทรศัพท์นะเป็นได้ไดแมทเบิด
เมิดเมิด
โอ้ยเนาะ
เราก็วนก็ว่ายอยู่ทางสพ
เป็นห่วงนะเนาะ
แล้วงัวใหญ่เด้อไปยังไปใหญ่อีกงัวกะ
เออ
ลืมบ่น่ะ
ลืมเลย
อ้า
ย่างลบไปลงให้หน้าเลยย่างขึ้นมาบ่ลงอีกเอ้า
อืม
พอไปยังย่างงัวแล้ววะคิดคิดคิดแต่เมียหลาย
อืม
โอ
เด้บ่เคยเห็นเมีย้ไปทำไปมืดปานนี้แล้ววะ
โดย
บ่เคยไปเฮิง
บัดนี้มีทั้งเมียทั้งลูกทั้งหลานบัดนี้
บดสาม
อย่า
ปรีสาม
อืม
พวง
รอบแล้วลงไปใหญ่กินนี่
นั่งอยู่เทียงบ่เป็นนั่งไงเนาะ
น่ะงัวแล้วผูกอยู่โฮมนั่น
นั่งนั่งบ่เจ็บนะเนาะไว้กันเนาะ
อ่ากับแม่น่ะผู้แต่งเพลงน่ะ
อื
ยังเราเอิ้นยังเอิ้นปูวะไปแม่ปูเราว่าเขียวโทรหาแม่เราอะ
อืม
อืมอืม
มาแล้วก็บ่เห็นเคยไปแล้วเพิ่นย่าน
แต่เฮาอันนี้เฮาบ่ได้แต่งเรื่องนี่เด้อจะ
ถามเราโลด
นำ
เมื่อถามมึงเด้อ
แม่น
เราว่าอยู่เราว่าอยู่หาไปเราว่าอยู่ได้
อืม
โอ้หานมีทั้งสองคนแล้วซะ
อ่า
บ่บ่ได้ว่าสองได้สามสี่คน
เออแต่ข่อยก็ยังเว้า
แล้วว่าสิติดต่อบัตรโทรศัพท์บัตรอยู่พี่เบิดเหรอของแม่
ผู้ใด
เออ
ก็อยู่พี่
แม่น
แต่
ของหลาน
เราโทรได้นะ
เจ้าเห็นอยู่บ่เราลงให้นากินนี่
เข้าไปแล้วเออแล้ว
ง่ายได้ง่ายขึ้นลงอีกเลย
เออ
ขึ้นมาแล้วพอดีแล้วขึ้นมาเข้าไปเนาะ
เราเราโทรแล้วแต่ว่าโทรศัพท์อยู่พี่
อืมบ่ได้ถือโทรศัพท์ไป
ตอนตอนข่อยไปนั่นเรานอนกะมือกายหน้าผากอยู่สงสัยคิดอยู่ข่อยว่า
น้ำเมียเลย
คิดยังไงนะ
เอาคิดเป็นห่วงเมียกับหลานเด้
คิดน้ำลูกน้ำเมียเนี่ย
อย่าเพิ่นเอาไปขายเนาะ
เคยเคยบอกแม่ไปรนไว้นี่นะโอ้บ่เคย